พวกเรามนุษย์ศาสตร์และสังคม รักกันเกลียวกลมสามัคคีมีจิตประสาน ร่วมคิด ร่วมเรียนร่วมกิจการ พัฒนางานยึดปณิธานสร้างสรรค์ความดี คุณธรรมจริยธรรมนำความรุ่งเรือง ปัญญาเปรื่องเป็นเครื่องนำใจยิ่งในศักดิ์ศรี
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้เปิดสอนระดับปริญญาตรีสาขาวิชาการศึกษาเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2517 และได้จัดตั้งคณะวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์โดยได้เปลี่ยนหมวดวิชาต่างๆเป็นภาควิชาประกอบด้วย10ภาควิชา และในปีพุทธศักราช 2538 ได้เปลี่ยนชื่อจากคณะวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เป็นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ตามพระราชบัญญัติสถาบันราชภัฏ ปัจจุบันคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้ผลิตบัณฑิตใน 12 สาขาวิชาดังนี้ สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ สาขาวิชาภาษาจีน สาขาวิชาภาษาเวียดนามเพื่อธุรกิจการท่องเที่ยว สาขาวิชาทัศนศิลป์ สาขาวิชาดนตรี สาขาวิชาศิลปะการแสดง สาขาวิชาการพัฒนาสังคม สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาสารสนเทศศาสตร์ และสาขาวิชานิติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มุ่งเน้นบูรณาการศาสตร์และศิลป์เพื่อพัฒนาความเป็นเลิศของบัณฑิต โดยประสานภูมิปัญญาไทยกับความเป็นสากล บนฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มีอาคารเรียนทั้งหมด 5 อาคาร ประกอบด้วย อาคาร 7 อาคาร 8 อาคารดนตรี อาคารศิลปะ และอาคารนาฏศิลป์ ซึ่งมีห้องเรียนที่มีสื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยและเพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนของแต่ละสาขาวิชา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้มีการสร้างความร่วมมือกับกลุ่มประเทศในภูมิภาคอินโดจีนเพื่อยกระดับมาตรฐานด้านการศึกษาและด้านวิชาชีพสู่ความเป็นสากล โดยได้ประสานความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างๆในภูมิภาคนี้ นอกจากนี้คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ยังได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ให้แก่ชุมชนในหลากหลายรูปแบบ ส่งเสริมการวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ อนุรักษ์ สืบสาน ส่งเสริม และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ได้พัฒนาประสิทธิภาพในด้านการให้บริการ เพื่อให้เกิดความคล่องตัวและมีประสิทธิภาพ จัดระบบบริหารงานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เพียบพร้อมด้วยองค์ประกอบต่างๆที่พร้อมจะดำเนินงานทั้งด้านอาคารสถานที่ นวัตกรรมและเทคโนโลยี ตลอดจนบุคลากรและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย เพื่อให้การดำเนินงานตามภารกิจของคณะ บรรลุตามปรัชญาของคณะที่ว่า คุณธรรม
คุณธรรม
จริยธรรม
จริยธรรม
นำความรู้
นำความรู้
สู่ความรุ่งเรือง
สู่ความรุ่งเรือง